ทางเลือกนะคะในในยุคที่เขาบอกว่าเนื้อหมูก็แพงไก่ก็แพงราคาไก่ก็แพงเราไปดูทางเลือกว่าเราจะรับประทานอะไรกันดี
ฮะ ครับ ครับ
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหยอดขายเรื่องของเนื้อจระเข้เป็นทางเลือกใหม่ในยุคข้าวของแพงแบบนี้นะคะ
เออ ครับ
เดี๋ยวไปคุยนะคะกับคุณพิเชษฐ์มีศรีเจ้าของฟาร์มจระเข้ทศชาติจังหวัดอ่างทองนะคะสวัสดีค่ะคุณพิเชษฐ์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณถวันคุณจุฬารัตน์ครับ
คุณพิเชษฐ์ก่อนอื่นผมต้องขออภัยก่อนนะครับที่ขัดจังหวะการทำเงินของคุณพิเชษฐ์ในวันนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่ารับออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหว
ตอนนี้ลูกค้ากำลังเต็มร้านเลยครับ
ฮะ
ครับ ลูกค้าเยอะมากเลยครับ
อ๋อแล้วแล้วทำฟาร์มจระเข้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เออ
เราเปิดทำฟาร์มจระเข้มาทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีแล้วครับ
โอ้แล้วส่วนใหญ่เนื้อจระเข้ส่งไปขายที่ไหนฮะ
ค่ะ
ก็เนื้อจระเข้ส่วนใหญ่ก็จะมีอ่าลูกค้าตามร้านค้าทั่วๆไป แล้วก็ก็จะมีอ่า ร้านปิ้งย่างอะไรก็จะมารับของเราไปอะครับ
อืมค่ะแล้วเราเราปัจจุบันนี้เราเลี้ยงกี่บ่อกี่ตัวคะฟาร์มจระเข้ของคุณพิเชษฐ์เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ของเรามีทั้งหมดอยู่ เกือบ หกพัน ตัวนะครับ แล้วก็เราก็รับจ้างเลี้ยงด้วยอะครับ ก็ทั้งหมดก็เกือบเกือบ
อืม
สองหมื่น ตัวครับ
โอ้ก็เยอะนะ
คราวนี้การการเลี้ยงจระเข้เนี่ยมันต้องขออนุญาตยังไงให้ถูกต้องตามกฎหมายฮะ
ครับก็เราขออนุญาตจากกรมประมงนะครับเอ่อกรมประมงก็จะให้คำปรึกษาให้คำดูแล
อ๋อ
แล้วก็ให้ปฏิบัติตามอ่ากฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะเป็นสัตว์อันตรายอะครับ
อ๋อค่ะ
อืม
อย่างนี้เนี่ยในยุคในยุคที่พอมีเนื้อหมูแพงไก่แพงไข่ไก่แพงคนหันมาทางเลือกเป็นเนื้อจระเข้ขายได้เยอะขึ้นไหมคะช่วงเนี้ย
ครับช่วงนี้เนื้อจระเข้นี่กระแสตอบรับดีมากเลยครับ เพิ่มขึ้นมานี่อ่ายอดเกือบเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
โอ้ขาย
แล้วก็บอกว่าเนื้อมันคล้ายๆเนื้อไก่เหรอฮะคุณพิเชษฐ์
ครับเนื้อของเราอ่าจระเข้ของเราเราเลี้ยงอ่าโดยที่เราคุมคุณภาพของเรื่องของน้ำนะครับทำให้รสชาติก็ อ่า มันจะดีกับไก่กับหมูอะครับ คือไม่มีกลิ่นคาวเหมือนอ่าเหมือนหมูเหมือนไก่อะครับ
อ่าทีนี้หลายคนอยากรู้ว่าอย่างอย่างจระเข้ที่เราเลี้ยงเนี่ยมันน้ำหนักกี่กิโลแล้วเราเอาไปทำเมนูอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ครับจระเข้ที่เราใช้เลี้ยงนะครับ ก็จะมีอ่าน้ำหนักอยู่ประมาณอ่าสามสิบถึงสี่สิบโลก็จะใช้เวลาเลี้ยงประมาณสามปีอะครับ เฉลี่ยประมาณสามปีถึงสามปีครึ่งนะครับ
อืม แล้วเราเอาไปทำเมนูอะไรยังไงบ้างคะที่ช่วงนี้กำลังฮิตฮิตอะค่ะ
ครับก็เมนูจระเข้ก็จะมีอ่าผัดเผ็ดผัดชา ผัดพริกไทยดำแล้วก็จะมีอ่าจระเข้ย่างบาร์บีคิวเนื้อแดดเดียว
อ๋อ
อืม
แล้วก็อ่าต้มยำโครงอ่อนหรือเมนูแปลกๆก็จะเป็นอ่าลาบจระเข้นะครับ
โอ้มีครบเลย
อืม คราวนี้ก็บอกว่าจุดเด่นคือไม่มีกลิ่นคาวใช่ไหมจระเข้
ครับครับไม่มีกลิ่นคาวครับจระเข้ก็คือถ้าเกิดเรารักษาคุณภาพน้ำโดยที่อ่าเราเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำบ่อยๆเนี่ยจะทำให้อ่าได้เนื้อคุณภาพดีเลยครับ
อ่า
อืมเอ๊ะถามงั้นถามเรื่องราคาหน่อยค่ะที่เขาบอกว่ามันถูกกว่าเนื้อหมูถูกกว่าเนื้อไก่คนเลยหันไปทานเป็นทางเลือกนี่เราขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ยังไงเหรอคะแล้ว
อ๋อ
ครับถ้า
ขายส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ครับถ้าเป็นโครงอ่อนจระเข้นะครับ ตอนนี้เราขายอ่า โครงอ่อนสดนะครับ ก็กิโลกรัมละขายปลีกหน้าร้านร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโครงหมักกระเทียมแล้วก็จะเป็นร้อยสามสิบบาท
อืม อืม
อันนี้คือเป็นราคาปลีกนะครับ
อืม
ถ้าถ้าลูกค้ารับเยอะๆเราก็จะมีอ่าส่วนลดอีกร้อยละยี่สิบนะครับ
อ๋อครับ
โอ้ โอ้
แล้ว
ครับแล้วก็ถ้าเป็นอ่าเนื้อจระเข้ถ้าเป็นเนื้อลำตัวเนื้ออย่างดีนะครับ เนื้อเกรดเอของเราเราจะขายอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อบ้องตันเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อกกหางหรือเนื้อบ้องตันนะเป็นเนื้อที่ดีที่สุดของจระเข้นี่จะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทครับ
อื
โอ้ค่ะค่ะ
ม แล้วราคานี่ตอนนี้ที่บอกว่าขายดีเนี่ยราคามีมีอัพขึ้นมาไหมฮะ
อ๋อตอนนี้ราคาเราเราคงเดิมครับเราช่วยเหลือผู้บริโภคอะครับ
อ๋อ
โอ้เยี่ยมเลย
เราไม่มีการเพิ่มราคาครับ
โอ้
ค่ะค่ะ
เยี่ยมเลย
ทีนี้หลายคนอยากรู้ว่าอย่างเก๋ไม่เคยทานเนื้อจระเข้เก๋ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วทานไปแล้วมีประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการยังไงบ้างคะ
อืม
ครับเนื้อจระเข้ก็พูดง่ายๆคืออ่าเนื้อจระเข้ก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับเนื้อหมู เราอ่าจะให้โปรตีนแต่ปริมาณไขมันจะน้อยกว่าเนื้อหมูครับ คือจระเข้จะเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ คือทานแล้วพูดง่ายๆก็คือจะให้ผลดีกับร่างกาย
อืม
เพราะเนื้อจระเข้อ่าสัตว์เลือดเย็นนี่จะอุดมไปด้วยโอเมก้าสามหกเก้าครับ
โอ้โห
อ๋อ
แล้วก็เอ่อทำให้อ่า เรารู้สึกว่าพอทานไปแล้วจะมีอาการเลือดลมไหลเวียนสะดวกอะไรเงี้ยแบบคนจีนเขาเขาบอกว่าอย่างเงี้ยนะครับ แต่หลาย
อืมครับ
ๆคนเขาก็บอกว่าทานไปแล้วก็เออรู้สึกว่าแบบกระชุ่มกระชวยหรือเบาเนื้อเบาตัวอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือคุณสมบัติพิเศษของเนื้อจระเข้ที่อ่าเป็นอ่าคำบอกตาบอกต่อๆกันจากคนจีนด้วยครับ
อืม
ครับเพราะแสดงว่าเป็นเมื่อก่อนก็ได้ยินเหมือนกันนะว่าเออมันเป็นยาโดปชนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะ
อ๋อค่ะ
ใช่
ค่ะ
เนื้อ
ใช่
ทาน
จระเข้
ใช่ครับ
ทานได้ทุกส่วนไหมคะหรือว่ามีส่วนไหนที่ทานไม่ได้อะไรยังไงอะคะ
อืม
ก็ก็ทานได้ทุกส่วนเลยครับจระเข้ไล่ตั้งแต่ลิ้นไปนะครับอ่าจะเป็นอ่าลิ้นจะเป็นเนื้อเนื้อลำตัวจะเป็นโครงอ่อน
อ๋อ อ๋อ
หรือจะเป็นในส่วนของอ่าเท้าอุ้งเท้านี่เราก็สามารถที่จะไปตุ๋นตุ๋นยาจีนได้เลยครับ
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าผมชอบส่วนส่วนโครงหางนั้นรู้สึกว่ามันเนื้อมันแน่นดี
ครับ
แสดงว่าน้ำหวานเคยเคยทาน
เนื้อบ้องตันใช่ครับคนจีนเขาบอกว่าเนื้อโคนหางเนี่ยหนึ่งตัวนี่มันจะมีอยู่ประมาณสามสี่ขีดนะครับ
อ่า
ครับก็คล้ายๆกับสันในหมูเลยครับ
อืมถือว่าเป็นของดี
อืม
ถือว่าเป็นของดีเลยใช่ไหมคะตรงเนี้ย
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะตอนนี้
อ๋อ
เป็นเนื้อที่ดีที่สุดของจระเข้ครับ
แล้ว แล้วคุณผู้ฟังเนี่ยเขาก็สนใจนะอยากจะทานเนื้อจระเข้แต่เขาไม่รู้ว่าเออจะไปกินหากินที่ไหนบ้างคุณพิเชษฐ์มีที่ไหนพอแนะนำได้บ้างฮะ
หรือร้านคุณพิเชษเองคุณพิเชษก็มีร้านนี่ใช่ไหม
ก็ ก็มามาสั่งโดยตรงเลยครับที่อ่าร้านอาหารครัวน้องปายฟาร์มจระเข้ทศชาตินะครับ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อที่อ่างทองนี่เหรอ
เบอร์โทรศัพท์นะครับขอขอแนะนำเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับอ่าศูนย์แปดสอง
อืม
สองห้าสาม
อืม
แปดศูนย์หนึ่งห้า
อืม
ย้ำนะครับศูนย์แปดสองสองห้าสามแปดศูนย์หนึ่งห้าครับ
อ่าเดี๋ยวเราตามเก็บค่าโฆษณาอีกทีหนึ่งนะ
อืม
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
เอ๊ะคุณพิเชษฐ์อันนี้ร้านอยู่ที่อ่างทองเหรอ
ครับร้านอยู่ที่อ่างทองครับอยู่อ่าที่
โอ้ผมไปบ่อยแต่ไม่ไม่เคยแวะเข้าไปเลยโอ้เดี๋ยวต้องแวะแล้ว
อ่ะ
ครับใกล้ใกล้กับอบตวังน้ำเย็นวัดหมื่นเกาครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ
อืม อื
อ๋อคุณพิเชษฐ์คุณพิเชษฐ์ถามแบบนี้อย่างนี้เนี่ยพอพอไก่แพงหมูแพงทีนี้ความต้องการในการทานเนื้อจระเข้บางคนอยากลองบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวหันไปเป็นทางเลือกทีนี้เนี่ยมันจะเพียงพอต่อความต้องการไหมเราเรามีเพียงพอกับความต้องการไหมตอนเนี้ย
ม
ครับก็อ่าในในช่วงนี้เบื้องต้นนะครับเราก็เพิ่มกำลังในการการผลิตนะครับก็คือเราจะอ่าทำการชำแหละเพิ่มโดยที่อ่าพยายามปรับให้ทันกับความต้องการของลูกค้านะครับ
ครับ
เพราะตอนนี้ก็อ่า กรณีที่ลูกค้ารับไปขายปริมาณเยอะๆนี่อาจจะติดขัดเรื่องปริมาณนิดนิดๆนะครับแต่ก็ก็มีคิดว่าพอเพียงกับความต้องการของตลาดนะครับ
อืม
อืมอืม
แล้วมีฟาร์มที่เป็นเครือข่ายที่เราแบบเอ่อเรียกว่าทำธุรกิจร่วมกันอยู่เยอะไหมฮะฟาร์มอื่นๆอ๋อ
ก็ก็มีอยู่เยอะครับก็เราก็จะมีลูกฟาร์มอยู่ก็จะเอ่อรวมๆแล้วก็หลายหมื่นตัวนะครับ
อ๋อ
อืม
ถ้ายังไงก็บอกเพื่อนๆนะตอนนี้เนี่ยอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคานะเพราะว่าเนี่ยเราพยายามที่จะโฆษณาให้เพื่อที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ย อ่าลดความเดือดร้อนในเรื่องของการที่หันมาบริโภค จระเข้กัน
อืม
ครับก็อันนี้เราคำนึงถึงอ่าความเดือดร้อนของของเพื่อนๆของอ่าพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยครับเราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเนื้อจระเข้
อืม ครับครับ
โดยที่อ่าเราพยายามนะครับจะช่วยช่วยกันนะครับช่วยช่วย
ค่ะ
อืม
กันให้ให้ฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปได้ไปได้ด้วยดีอะครับ
ค่ะแต่หลายคนก็ย้ำว่าหลายคนยังกลัวว่าเอ๊ะทานแล้วมันจะจะอะไรยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันมันค่อนข้างมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากเลยใช่ไหมคะอุดมไปด้วยโปรตีนสูงกว่าเนื้อสัตว์อีกใช่ไหมคะ
ครับ ครับโปร ใช่ใช่ครับอุดมไปด้วยโปรตีนครับให้โปรตีนที่สูงมากครับแล้วก็
อืม
อืม
อ่าทั้งให้มีอ่าสารโอเมก้าสามหกเก้าครับ
อืม
อืม
ซึ่งอ่าซ่อมแซมส่วนสึกหรอของของร่างกายด้วยครับตัว
เออ
อ๋อ
นี้ก็จะมีในเนื้อจระเข้ครับ
ครับ
เออเอ๊ะเราส่งออกด้วยไหมคะหรือว่าขายเฉพาะในประเทศคะเนี่ย
ก็ตอนนี้เราเราไม่มีโครงการส่งออกอะครับก็ใน
อืม
อืม
อนาคตก็คิดว่าน่าน่าจะทำครับ
คือตอนนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงนะคือพ่อค้าคนกลางเวลาไปขายเนี่ยเขาอาจจะอัพอัพราคามากกว่าที่ขายส่งใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ราคาหน้าฟาร์มเท่าไหร่นะกิโลเท่าไหร่นะ
ก็ถ้าเป็นอ่าโครงอ่อนจระเข้นี่ราคาปลีกหน้าฟาร์มจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อลำตัวเกรดเอเนื้ออย่างดีนะครับก็อยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยและถ้าเป็นเนื้อบ้องตันนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
อืม อืมครับ
อืมเอ๊ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ปกติอันนี้ถามเป็นความรู้มันจะต้องอายุประมาณเท่าไหร่ยังไงเหรอคะ
ถ้าถ้าถ้าอายุที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ก็ต้องมีอายุอย่างน้อยเจ็ดแปดปีขึ้นไปนะครับ
อ๋อ
ถึงจะออกไข่อะครับ
อ๋อ
ครับแต่ว่าที่เราทำมากินนี่คือประมาณเท่าไหร่สองปีสามปี
ครับก็จระเข้ที่เนื้อกำลังบริโภคที่กำลังอ่ามีความนุ่มมีความแบบอ่าความ อร่อยในตัวของมันเองก็จะอยู่ประมาณสองปีสามปีนะครับไม่เกินสี่ปีช่วงนี้เนื้อกำลังจะมีทั้งคุณค่าทางโภชนาการด้วยครับ
ครับ อืม ครับ
อืม
นี่คุณพิเชษฐ์ถามเป็นความรู้นิดนึงเนี่ยผมสงสัยมานานนะคือสัตว์ทุกชนิดเนี่ยจริงมันต้องมีลิ้นรับรสเนาะ
เลี้ยง
ครับ
ทำไมจระเข้ไม่มีลิ้นอ่ะ
อ๋อจระเข้จริงๆมันมันเขาบางคนก็เรียกลิ้นบางคนก็เรียกอ่าเพดานแต่มันติดอยู่กับปากล่างมันกระดกไม่ได้เองครับ
อ๋อที่
ก็คือถ้าเราถ้าเราชำแหละออกมาก็เหมือนกับลิ้นลิ้นหมูลิ้นทั่วๆไปเลยครับ
ต่อมรับรส อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อ
ครับมันกระดกเพียงกระดกไม่ได้แค่นั้นเองครับ
ก็แสดงว่ามันกินอะไรมันก็ต้องรู้รสชาติได้ว่าสิ่งที่มันกินเนี่ยหวานเค็มอะไรยังไงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับมันก็ความรู้สึกของจระเข้นะครับอย่างสมมติว่าที่ร้านที่ที่ฟาร์มเราให้อาหารสดแต่ถ้าเกิดเราให้อาหารที่มีกลิ่นหรืออะไรเนี่ยเขาจะสลัดทิ้งเลยครับ
อื
อืม
ม
ก็ เขาก็จะมีต่อมเหงื่อต่อมรับกลิ่นอย่างอย่างที่อ่าเขาเรียกว่าถ้าคนผิดกลิ่นเข้าไปใกล้เขาเขาก็จะออกอาการดุร้ายอะไรนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
จระเข้ก็จะมีอย่างนี้ยครับ
เออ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 
อ๋อเอ๊ะเลี้ยงยากไหมคะกระบวนการในการเลี้ยงเนี่ยค่ะถามหน่อยค่ะ
ก็จริงๆจระเข้นี่เป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีความอดทนนะครับต้องทานทนทานต่อโรคสูงมากเลยครับ แล้วก็การระบาดการติดต่อนี้ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับเพราะในตระกูลของสัตว์เลือดเย็นจะคือคล้ายๆกับปลานะครับ
อืม
อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นไก่เป็นหมูในสัตว์เลือดอุ่นมีการระบาดมีการติดต่อแต่จระเข้นี่ต่างสายพันธุ์กันนะครับต่าง
อืม
ต่างสปีชีส์กันก็เลยไม่มี การระบาดในจระเข้นะครับที่
อืม
ที่ที่พบเห็นนี่ก็จะเลี้ยงมา ยี่สิบสอง ปีนี่ไม่เคยเกิดโรคระบาดเลยครับ
โอ้ค่ะเอ๊ะช่วงเรื่องเรื่องเรื่องของเนื้อจระเข้เนี่ยมันไม่ใช่แค่มันมันฮิตก่อนหน้านี้มันฮิตไหมคะหรือว่าเพิ่งมาฮิตช่วงเนี้ยคะที่คนต้องการลองอะค่ะ
ครับก็ เดี๋ยวนะครับอ่าพอพอดีพอดีได้ยินไหมครับ
<chuckles> ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเนื้อจระเข้มันมันฮิตมากน้อยขนาดไหนแล้วตอนเนี้ยมันมันมีเรื่องของคนเข้าไปลองเนี่ยเยอะมากแล้วก็ขายดีมากค่ะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคะ
ครับ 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 ก็ตอนนี้นะครับมีเอ่อคนลูกค้านะครับก็หลายๆหลายๆคน ดูจากอ่าข่าวสารการประชาสัมพันธ์จากทางภาครัฐเองหรือทางสื่อสารมวลชนเอง
อืม
หลายๆส่วนก็ทำให้มีคนสนใจในเนื้อบริบริโภคเนื้อจระเข้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
พอทุกคนลองทานไปแล้วบอกว่าเอ๊ะมันก็อร่อยก็ดีแบบทุกคนก็ มาทานที่ร้านก็ซื้อกลับกันไปเยอะมากเลยครับ
อืม
อ๋อแล้วก่อนหน้านั้นขายดีไหมคะตอนที่ยังไม่มีข่าวหมูแพงไก่แพงอะไรอะค่ะ
ก็ตอนนั้นก็เอ่อถ้าเทียบกันนะยอดขายก็ก็คือพอแบบ เดือนหนึ่งก็ พอพอเลี้ยงตัวเองได้อะไรเนี่ยครับก็คือสามารถจะเอาจระเข้ไปแบบพูดถึงกำไรก็น้อยครับพอขายพออยู่ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
โอ้
แต่ช่วงนี้ช่วงนี้นี่ยอดขายเพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบเอ่อสองสามเท่าตัวครับ
โอ้ค่ะก็ช่วงนี้คือแบบเยอะเยอะเยอะมากเนาะ
เออ
เยอะมากครับ
ครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะอ่ะวันนี้
อืม
ครับ
ต้องขอบคุณมากนะครับคุณพิเชษฐ์มีโอกาสเดี๋ยวเราสองคนจะไปลอง
ครับขอบคุณมากครับ
ชิมจระเข้นะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
มากครับ
มากครับสวัสดีครับ
ะ
เออ